พิธีไหว้ครูประจำปี 2556 ดร.พรชัยมงคลวนิช อธิการบดี เป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปี 2556 ซึ่งเป็นพิธีที่จัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตต่อคณาจารย์ โดยมีผู้บริหารและคณาจารย์เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยช่วงเช้าเป็นพิธีพราหมณ์ บวงสรวงพระวิษณุกรรม และพระภูมิ จากนั้นได้มีการปฏิญาณตนนักศึกษาใหม่ ณ ลานกิจกรรมหัวช้าง เมื่อเข้าสู่ห้องพิธีการ ดร.พรชัยมงคลวนิช อธิการบดี เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และทำพิธีเจิมตำราเรียน ต่อจากนั้นผู้แทนนักศึกษานำพานดอกไม้ธูปเทียน สักการะบูชาครูอาจารย์ และนำพวงมาลัยเคารพสักการะ ดร.ณรงค์มงคลวนิช ผู้สถาปนามหาวิทยาลัยสยาม
เจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปัญญาวุฒิงกะเรเต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง
ต่อจากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับคณะกรรมการสโมสรนักศึกษา พิธีมอบทุนการศึกษา และมอบรางวัล ผู้ชนะการประกวดพานไหว้ครู และหลังจากพิธีการเสร็จสิ้น เป็นการแสดงโดยศูนย์ศิลปวัฒนธรรม และชมรมดนตรีไทยอีกด้วย